ว่า สวัสดีครับทุกคนเราจะพาคุณมาดูของดี รอเพื่อนๆก่อนว่านี่เราจะดูว่า เมื่อเราพบกับเด็กอ้วน
อะไร
เอาทำเสียงเข้มทำเสียงเข้มเมื่อกี้ก็เรียนติมมาแบบทำเสียงเข้ม ดู
Mix mix and match
เราสามารถกินไอติมแล้วก็มีโคนหนึ่งอันแล้วเดี๋ยวดูให้ดูจาน
มีคุกกี้
ให้ดูจานขนมมาโปนะจานขนมโป
คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก่อนนี่ขนมมาโป
มันได้ไลฟ์เหรอ
ใช่
อืม
แต่นี่คือขนมมาโปอันก่อนหน้านี้
ไงขนมโปหน่อยนะโป
อันนี้ก่อนหน้านี้ นี่คือขนมมาโป
พี่ปอน
นี่เขาขอชิมหน่อย
นี่ มันทำน่ากินมากเลยอ่ะ
เออ ของตัวเองไม่พอเนาะ
ไม่ไม่ตอนแรกนึกว่าจะตักหมด
เออ
มันอร่อยจังเลยอ่ะนั้น
เออ
แรกปะ
<laughs>
เฮ้ยโคเด็กอ้วน
ยังยังไม่จบ
เอ้ยมันอร่อยจังเลยอ่ะนั้นอ่ะ
อืม
เฮ้ยหน้าหน้าตาโคตรดี
อ๋อมันใส่คาราเมลใส่คาราเมล
มันมีคาราเมลด้วย
อันนี้ไม่มีคาราเมล
อ่า ให้ดูขนมมะโป นี่คือกินไปก่อนนี้แล้วก็กลับไปกินข้าววันนี้แล้วก็กลับไปกินขนมใหม่
ที่ปก
perfect perfect
ที่ปกกระดุมนี่คือแบบว่า
ตอนนี้ไม้ปลดกระดุมเนี่ยไม่ได้ขายเซ็กซี่นะ แน่น เสื้อดิสนีย์เอาไม่อยู่แล้ว นะฮะเรื่องประมาณนี้ เอ็นดูเอ็นดูนี่เราก็สนุกมากที่ดิสนีย์แลนด์ครับ
วันสุดท้ายแล้ว
ฮะ
กินหมูวันสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
อ๋อขอกินนี้วันสุดท้ายแล้วเหรอ
เมื่อวานไม่
เมื่อวานพูดแบบนี้
เมื่อวานพูดแบบนี้
เออเมื่อวานพูดแบบนี้พูดอย่างนี้ทุกวัน
เมื่อวานพูดอย่างนี้
ไม่เป็นไรกินเถอะ นั่นแหละครับทุกคนให้บอกว่าเรามีความสุขกันดีใช่ไหม
งงเหรอ
เฮ้ยกำลังกำลังชิมรสชาติไอติมอยู่ในปากอยู่ว่ารสชาติอะไรวะรู้สึกอะไรบ้าง
อืม
ดีมีมีความสุขดีสนุกมากอ่ะ
ใช
รู้สึกว่าแบบนี่เป็นการมาครั้งแรกอ่ะ
่ เป็นดิสนีย์แลนด์ที่ทีมใหญ่มากแล้วก็ ดิสนีย์แลนด์ดูแลเราดีมาก
อิ่มหรือยังไงอ่ะ
อืมเราเล่นเครื่องเล่นกันอย่าง enjoy ได้ดูโชว์ด้วยสนุกดีผมเคยมานอนโรงแรมนี้ สิบกว่าปีที่แล้ว
รู้หรือยังว่าทำไมถึงแบบว่าอ้วนเพราะว่า
นี่กลับมาใหม่ นี่ดูพี่บาสดูพี่บาสเฮ้ยดูเสื้อน่ารักเปล่า
เอออร่อยยัง
พี่บาสพี่บาสชิปเป็นเดล
แชิปเป็นเดล มีสองพี่น้อง
น่ารักน่ารักน่ารักไม่ไหว
เฮ้ย มีพยูนด้วยเหรอ
โชว์ดีมากครับพี่โปเล่าไปยัง
ยังไม่ได้เล่าอาบาสเล่าอาบาสขยาย
โอ้โชว์ดีมาก
เล่าไป
โชว์ดีมากถ้าเกิดใครเป็นสายแบบดิสนีย์มิกกี้เมาส์นะแล้วก็แบบเจ้าหญิง
นอนใหม่นอนใหม่
อะไรนะ
เจ้าหญิงเจ้าหญิงเจ้าหญิง
Frozen เออเจ้าหญิงแบบหลาย
เจ้าหญิงโฟเซนบอก
แอลเรียวแอลเรียว
ๆเจ้าหญิงอะไรอะ
เอลซ่า
เอลเอลไม่ใช่เอลเซ่ได้มาขนม ขี้หลอกว่าขี้หลอกอ่ะ เจ้าหญิงเอลเซ่ ไอ้เจ้าหญิงเอลซ่าเออเจ้าหญิง
แม่งต่อได้ต่อได้ช็อกโกแลตด้วย
เออเอลเซ่เลย
ไม่คือบาส
บิดชิมครีม
ต้องบอกบาสไม่รู้จักเพราะว่าบาสดูแต่กรอบเพชรเจ็ดสีตอนช่องเจ็ดตอนเช้า
เออแต่ตอนเด็กๆมาตื่นมาดูเจ้าขุนทอง
เจ้าขุนทองกรอบเพชรเจ็ดสีขวานฟ้าหน้าดำ
เออนั่นแหละถ้าใครเป็นสายแบบดิสนีย์แบบแบบเจ้าหญิงนะต้องชอบมากเลยเจ้าหญิงเอลเซ่
นั่นมันขนม ปวดหัว
ไม่เลวมากเลย
เด เจ๋งมาก นี่เขาให้แบบว่า เลือกชุดให้เหมาะกับธีมไงก็เลยเลือกตัวนี้มา เด็กนักเรียนมาเดินเล่นเครื่องเล่นเฮ้ยเห็นเห็นเด็ก ๆ แบบว่าสานฝันมากเลยแล้วก็จินตนาการว่าโห
สุดท้าย
ถ้าสมมติถ้าแบบ
คนนี้สานฝันใครมากสุด
อะไรนะ
สานฝันคนนี้มากสุด
อะไรนะ
สานฝันใครมากสุด
เออนี่ไงสานฝันนี่
คนนี้สานฝันสุด
นั่งร้องไห้เลย
นั่งร้องไห้เลย
หามอยู่
นั่งร้องไห้
เห็นเห็นวูดดี้เต้นใหญ่เลย
ลืมกินข้าวเช้าร้องไห้ไม่แต่สนุกมากยิ่งโชว์
อืม
ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะพอไปดูปุ๊บเฮ้ยโชว์ดีว่ะ
อืม
เออเจ๋งเจ๋ง
แล้วเขาร้องเขาร้องสดหมดแป๊บนึงนะครับเขาร้องสดหมด
อืม
เขาร้องไม่ไม่ไม่หลุดเลยทุกอย่าง perfect
อืมอืม
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
พี่มาเห็นเวทีแล้วอยากวิ่งขึ้นไปเล่นเลย
ใช่อยากขึ้นไปโชว์ด้วยอยากเป็นเจ้าชาย
เดี๋ยวถ้าใครได้มาดิสนีย์จะรู้ว่ามีหนึ่งในทีมเราขึ้นไปโชว์ด้วย
พี่มอสเหรอ นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีกเพราะว่าเดี๋ยวแบตหมดเพราะว่ายังสนุกอีกเยอะที่นี่ครับ
สนุกมากไม่น่าเชื่อ
สนุกมากสนุกมากสนุกมาก